สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อากาศร้อนมากเลยค่ะ Sano ก็จะมานั่ง พูดคุยกับเพื่อนๆตรงนี้เนาะ ตรงหน้าบ้านเป็นสวนหย่อม ตรงนี้ก็คุณสาเขาปลูกเองค่ะ เขาปลูกหญ้าของญี่ปุ่นเนาะ ปลูกปีที่แล้ว เพราะว่าบ้านหลังนี้ปลูกมาได้หนึ่งปี อ่า อย่างหนึ่งปีกว่าๆเนาะ ก็คุณสาก็แนะนำคุณสาที่บ้านนะคะ ก็ อายุห้าสิบสองปีแล้ว แต่คุณสาเขาก็ทำสวนเองค่ะเพื่อนๆ ยังทำไม่เสร็จเลยค่ะ เพราะว่า บ้านเรายังปลูกได้ไม่ ปีกว่าๆเนาะ ก็ทำเองทุกอย่าง คุณสาเขาก็ทำเอง เพราะว่า อ่า ก็ราคาแพงเนาะที่จะให้ ไปจ้างช่างมาทำสวนหย่อมมาทำบริเวณบ้านให้ ก็ราคาแพง คุณสาก็เลยทำเองหมดทุกอย่างค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้เขาก็ขุดหลุมขุดอะไรของเขาไม่รู้ เขาก็จะทำสวน ปลูกผักปลูก ผลไม้ของเขาเนาะ เราก็เป็นคนดูให้กำลังใจคุณสา ก็วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม บริเวณหน้าบ้านเนาะ ข้างๆบ้าน อ่า ยังทำไม่เสร็จเลยค่ะเพื่อนๆ ต้องใช้เวลาอีกนานค่ะ กว่าจะสวยเนาะ ก็ชมด้วยกันนะคะเพื่อนๆ สวนเล็กๆข้างบ้านของ Sano ค่ะเพื่อนๆ Sano ปลูกเองค่ะ ปีที่แล้ว อ่า ยังไม่สวยเท่าไหร่เนาะ เพราะว่า ไม่เคยทำสวนเลย เพิ่งทำสวนปีที่แล้วนี่เองค่ะ ก็ปลูกไว้ทาน แล้วก็มีพลูด่างใช่ไหมคะเพื่อนๆ เห็นเขาบอกว่าพลูด่างใช่ไหม Sano ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่า ชื่ออะไรนะ แล้วก็มีผักเอาไว้ใส่อ่อมเนาะ อยากกินอ่อมเนื้อ แล้วก็มีพลูไม่ด่างก็มี อ่า ก็ปลูกไปหลายชนิดเหมือนกัน ก็เป็นสีเขียวสวยงามมากค่ะ ขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ Sano ตลอดมา รักทุกท่านนะคะ